ปล้นเหมือนกันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
รู้เรื่องว่า
โจรเวลไหนนี่
เวลศูนย์เพิ่งหัด
ไปเปิดปล้นที่โพรวมให้หน่อยได้ไหม
หรือเลยคนละตี้คนละตี้
หรือเลยเหรอเอาดิ
หรือเลย
เอาดิเอาดิ
เอ้ยคุกเข่าหน่อยคุกเข่าคุกเข่า ใครไม่เกี่ยวคุกเข่าเอา บอกให้คุกเข่า
มาจับโจรหน่อย
เรียกไอ้จุก ไอ้จุก ไอ้จุกดู เฮ้ยไอ้จุกเกม วายหนีกันไอ้เหี้ยมาแป๊บเดียวตำรวจมาอย่างเร็วเลย
หมูกรอบอยู่ไหนหมูกรอบ
รอดไหมรอดไหม
เกือบโดนลวกดีเดียวมันลวกไปเลยแต่ว่าไอ้ตีเหี้ยนั่นเต็มที่ โดนเต็มที่
โอเคครับผมก็สวัสดีเด็กๆ น้องๆหนูๆชาว Minecraft หรือว่าชาว GTA ชาว Star Town หรือว่าชาว Familiar City ทุกๆ คนด้วยนะครับ หรือว่าฝั่ง SMD หรือว่า JK ก็วันนี้นะครับ พี่ก็จะไปออกปล้นนะครับ อยากรู้ว่าใน 1 ชั่วโมงที่เราไปปล้น เราจะได้ประมาณเท่าไหร่ และอีกอย่างผมมีคนพาไปปล้นด้วย ก็คือจุกกู้นะครับไอตัวมึนแห่ง JK ทุกคนก็น่าจะรู้จักจุกกู้อยู่แล้ว เพื่อไม่การเสียเวลาเดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกับมันก่อนเลยไป let's go วันนี้ขอแบบ 4-5 ศพนะเป็น 10 เลยได้ปะ
พอแบบยิงล้มต่อซ้ำยิงล้มต่อซ้ำยิงล้มต่อซ้ำ
ได้ต้องอย่างนั้น
ขอแบบไม่ซุยหลิงนะ
ไม่ซุยหลิงนี่คืออะไร
ซุยหลิงนี่คือจ้องจะเล่นคุณ
อ๋อ
ถ้าเป็นซุยขี้ขิงคือสิ่งขี้คุย
โอ้โหไอ้ยี่สับมันเยอะจังวะสับมันเยอะเนี่ยจุกอะมาพร้อมซุยหลิงสลิงกุ้ยแล้วโอ้ยล่ำแต่บ่าย 3ใครคือผู้โชคร้ายแค่นั้นเอง
A few minutes later.
เฮ้ยโคเล็กได้ปะวะ
ได้อุ้ยพระเอกเยอะ โอ้โห
อุ้ย
มาดูกันโอ้ลืม โอ้อันนี้โดนส่งตำรวจฟรี <laughs> เราแบบหาได้กับพวกไอ้ข้างทางอ่ะแบบว่าขับรถผ่านอย่างนั้นก็พวก
ไล่ยิงแม่งเลยเวลาล่าข้างทางอ่ะเจอ
เต็มระบบไปเลยที่นี่เต็มระบบได้อยู่แล้ว
รับเรื่องครับจอมโจรกลางวัน
จอมโจรกลางวัน
หมูกรอบ
ฮะเอาแล้วแต่นะ
เอ้า
ดูหน้ามันดิ
เจอไงแต่เราเรียกชื่อแทนตัว
ครับ
เดี๋ยวผมเรียกตอนว่าหมูกรอบ
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเรียก Shopee แล้วกัน
Shopee เกี่ยวอะไรครับ
เอ้าไอแฮปมีเบล Shopee เนาะ
มีหนึ่งพร้อมเลยนะ
เลยอุ้ยไอ้นี่คือผู้โชคร้ายรายแรก อุ้ยมากับเมีย คุกเข่าคุกเข่า คุกเข่า เอ้ย ยิงเฮ้ยมึงยิงมันดิ สวยมึงมาฟาร์มก็เมียนะมึงมาฟาร์มก็เมียเฮ้ยกูสับค่ะ
เขากินยากันเขากินยากัน
เฮ้ยไปเอาผัวมันไปเอามันไปเอามัน
เอาไว้เอาไว้เอาไว้ลุยสองไหมลุยสอง
เอาต่อ ลงดิ
มาเดี๋ยวเล่นสนามให้ลุยสองให้มา
ล็อกรถด้วย เฮ้ยที่นี่มีสนับว่ะ เฮ้ยสนับ5ไอ้จุก ไอ้เหี้ยกูไม้กูอยู่ไหน เอาไม้มาดิ มานี่ดิมึงเก่งนะ มึงเก่งนะเฮ้ย มาดิ มาดิ มานี่ดิ เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งอาวุธแม่งแรงจังวะ มานี่ดิ มานี่ดิเมียมึงเหรอ กูชุบไปจุกกูชุบไปจุก จุกเกิดจุกเกิดเหี้ย เอ้าเป็นเหี้ยอะไร ไอ้โม เก่งมากเก่งมากเก่งมากโอ้ย 60,000ใครเข้าไข่เจียว เฮ้ย พอไปเร็วตำรวจมา ไปก่อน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 
ไม่บอกมา
ไปเลยอุ้ยอิ่มปะอิ่มปะ โอ้ย
ชี้ได้แต่เงิน15,000
วันนี้ได้เงิน60,000
โคตรตัวยอ่ะแบบว่าแม่งบูตามหลังมาแบบซอยขา
อะไรเมื่อกี้ผมเม้มจัดอ่ะ
สวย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 ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ชุบไม่ถ้าชุบตายทีนี่คือจบเลย
เอี้ย
A few minutes later.
เมื่อกี้แม่งมียากันแน่2 ขวดฝากแป๊บเอาค่าปะ
ข้าวอย่างละ8 9อิ่มอิ่มอิ่มเนื้ออย่างละ11
โอ้เก็บไปเลยเก็บไปเลย
อิ่มท้องอิ่มท้องดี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 กว่ากินหมูกรอบดีดีดี
ฮะอะไรนะ
ดีกว่ากินข้าวกรอบ
ไอ้จุกนี่มันชอบดูหมูกรอบผมนะผมบอกก่อนนะมันบอกว่าช่วยปั๊มยอดวิวมันบอกผมอย่างเงี้ย
ลุยไหมข้างหน้าเนี่ยมันมึนเนี่ยมันมึนเนี่ยเอาไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเลยสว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 ยไอ้นี่สวย
ไอ้นี่โดนล็อกเป้าไอ้นี่โดนสิ่งขี้คุย
โอ้อุ้ยอุ้ยได้ได้ได้
เอาไหมเอามันไหมเอาไหมเอาเลยไหมเสื้อฟ้านะไป
ได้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  เฮ้ยไม่เกี่ยวไปไม่เกี่ยวไปไม่เกี่ยวไป มึงสิ่งที่คุยนะ พวกเขา เฮ้ย บอกให้คุกเข่า บอกให้คุกเข่าบอกให้คุก
มันเก็บของแล้วมันเก็บของมันตายแล้วหมด
ขอให้เนี่ยนี่โอ้เงิน 8,000
มันเก็บของเมื่อกี้มันเก็บของมันเก็บของ
โอ้ยเนื้อนี่18เลย
แล้วไปปล่อยไอ้คนข้างล่างต่อแล้วไอ้คนข้างบนเอาไว้ ไอ้คนเอาหมดเอาไง
ไหนอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันไปไหนแล้ว
อุ้ยเงินหมื่นโอ้ยอันนี้มีบัตรนางฟ้าไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว้ายหวานเจี๊ยบ
อุ้ยเงินอีก 8,000 อุ้ยเนื้ออีก20 ชิ้นเนื้อชิ้นละ 2,000 อุ้ยเยอะเยอะนะเอาไปกินเอาไปกินเลย20
ไม่เคยซื้อ
อันได้เหล็กมา40 กล่อง
สวยสวยสวยอิ่มอิ่มอิ่ม
กาแฟอีกกาแฟอีก หรือพังตำรวจ18หมอ3ไปอยู่
มันต้องขี่เข้าไปปะ
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลย
จอดตรงไหนอ่ะ
อุ้ยเยอะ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 ไม่เอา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 ตีนตึม
โอ้ไว้ก่อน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 
ไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลย
ไว้ก่อนพอเลย
ที่แฟมเนี่ยผมจะบอกอย่างนี้ว่า100,000เนี่ยเยอะมากเลยนะสำหรับที่แฟมอะฟาร์ม 3-4 ชั่วโมงอะผมยังเคยโดนผู้หญิงโพสต์ด่าเลยนะโจรไม่ทำมาหาแดกหรออะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเต็มระบบ
3:28 a.m.
ปล้นเหมือนกันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
รู้เรื่องว่า
โจรเวลไหนนี่
เจ้าศูนย์เพิ่งหัด
ไปเปิดปล้นที่โพรวมให้หน่อยได้ไหม
มันจะหาว่าร่วมมือกันหรือเปล่าถ้า6 คนน่ะ
ไม่ได้ร่วม
มันเยอะ
ไม่รู้ว่า
มือมันเยอะ
มาสองหรือเลยคนละตี้คนละตี้
ไปเลยไปเลย
หรือเลยเหรอเอาดิเอาดิ
หรือเลย
เอาดิเอาดิ
ถ้ามันโดนลุมกระทืบแล้วมันตายเยอะๆอะ
โอ้มันซวยถ้ามันแบบแก๊งไม่แข็งพออ่ะ
แล้วเราถอดหน้ากากไปทืบกระทืบคนมัน
บวกเลย มันยังถอดไม่ได้ โจรไม่ล้ำเส้นกันไหม
คนเยอะไปคนเยอะไป
กลัวอะไรมานี่เดี๋ยวทำให้ดูเอ้ย
โทษ
ลงเลยกลัวอะไรอยากได้เงินแสนก็ต้องลง
ผมเพิ่งปล้นตกกุ้งมาตำรวจมันจะมาไหม
มาเลยกลัวอะไรแป๊บเดียว
ใช่
เออไป
ไป
เอ้คุกเข่าหน่อยคุกเข่าคุกเข่า ใครไม่เกี่ยวคุกเข่าเอา บอกให้คุกเข่า
มาจับโจรหน่อย
เรียกไอ้จุก ไอ้จุก ไอ้จุกดู เฮ้ยไอ้จุกเกม ว่ายหนีกันไอ้เหี้ยมาแป๊บเดียวตำรวจมาอย่างเร็วเลยไม่ว่ายน้ำทีไรผมไม่ค่อยรอดตลอดเลยเมื่อกี้เขาไม่ได้ตาม
หมูกรอบอยู่ไหนหมูกรอบ
รอดไหมรอดไหม
เกือบโดนลวกดีเดียวมันลวกไปเลยเดี๋ยวไปรับมาทางไอ้นี่มาทางรีสอร์ท
ได้
ว่ายมาทางรีสอร์ทเดี๋ยวไปรับเดี๋ยวขอขับวนแถวนี้ก่อน
โอเคโอเคช้อปปี้มารีบมานะช้อปปี้
แต่ว่าไอ้ตีเฮียนั่นเต็มที่ โดนเต็มที่
มึงจะปลอมเสียงกับกูทำไมเนี่ยมึงอยู่กับกูสองคนอะ
ตอนแรกอะเห็นแล้วเว้ยว่าชุดอะไรนึกว่าเป็นทีซีไอสัตว์ตำรวจ ไอ้เหี้ยงงเลยแม่งถือลูกซองไล่ยิงไอ้เหี้ยตอนแรกนึกว่าทีซี
ไม่กินยากันนะ
กินไปแล้วกินไปแล้วไม่อันนี้ผมรอด
เฮ้ยมันยังอยู่นะตำรวจมันยังอยู่นะมันยังอยู่นะมันยังอยู่นะ
เดี๋ยวผมไปรับแม่ที่รีสอร์ทอะ
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายนะประกาศกรมตำรวจขนาดนี้แล้วมีกลุ่มโจรออกปล้น
เลย แล้วไอ้กลุ่มรับกรรมแทนเราละไอ้กลุ่มนั้น
ทรัพย์สิน
รับกรรมแทนเรา
แม่งยังซวยอ่ะยังไม่ได้ปล้นอะไรเลยแม่งโดนเรียกแล้วน่ะแม่งเข้าไปปล้นแล้วเมื่อกี้มีแอคเสียงเลยนะมาสี่นี่ผมมาสี่ผมมาสี่เป็นไงล่ะมาสี่กับสี่เลยมึง
Tomorrow.
อุ้ยมันโดนจับแล้วเว้ยคนดูมันโดนจับแล้วโอ้โห1 2 3ไอ้หน้ากากมัมมี่ไอ้หน้ากากดอกกุหลาบอุ้ยหน้ากากอีแรงไอ้นี่ว่ะอัศวินรัตติการว่ะ
โอ้โห
เนี่ยมันเพิ่งจับไปเนี่ยไปปะ
ตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
หรือเลยแหละหรือเลยแหละ ลงไปภูเขามี
มี มันเก็บรถปะ
ไม่เก็บไม่เก็บ
มีอะไรให้ช่วยมายิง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 หน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย ยิงยิงยิง มีอะไรให้ช่วยไหมพวกเขาเนี่ยจะหนีใช่ไหมจะหนีใช่ไหม จะหนีใช่ไหมหนีเหรอหนีพี่เหรอ
ไปแล้ว
ล่ำอยู่ล่ำอยู่
เอาไว้หมดเลยหมูกรอบคนนี้คน
ได้ได้ได้หมูกรอบเอาหมดเลยนะ
บอกแล้วว่าอย่าดื้อกับพี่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 จะได้ไม่เอาไม่กี่อย่าง
เดี๋ยวเหลือมาม่าให้เดี๋ยวเหลือมาม่าให้
โอ้ได้เงินมาหมื่นกว่าบาทได้สเปรย์มาอีก3 อันไปแบ่งกันแบ่งกัน
พร้อมใช้งานทั้งวัน
กาแฟกาแฟ
เลเวลล่างไหมเราไปเลเวลบ้างไหม
โอ้ ย เอาเดี๋ยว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 
โอ้เยอะเยอะเยอะนะเยอะนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เดี๋ยวค่อยไปเอากระสุนเลย คนไหนเป็นเด็กอ่อนเดี๋ยวเอา
คุกเอาคุกเอา คุกเอา ไม่เกี่ยวอย่าเป็นไม่เกี่ยวอย่าเป็นพระเอกนะเอาพระเอกพระเอกเว้ย
หมูกรอบปล้นเลยหมูกรอบปล้นเลยเดี๋ยวพาไปยิงมันเดี๋ยวพาไปยิงมันปล้นเลยเลย หมูกรอบมาเล่นข้างล่างหมูกรอบหมูกรอบหมูกรอบมาเล่นข้างล่าง
หมูกรอบหิว
หมูกรอบหมูกรอบมาฟันมันข้างล่าง
ได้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 
เร็ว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 มาอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
ไปยิงดิ เดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้
อย่ากลัว
เฮ้ยมันกินยา ขึ้นรถดิเปิดรถหน่อยเปิดรถหน่อยเออเยี่ยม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  ยาไปยาไป
อย่าให้
เก่งมากเก่งมากเก่งมากล่ำเลย
ไม่ใช่พระเอกไม่ใช่พระเอกพระเอก
เอาเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เก่งมาก
เมื่อกี้หมูกรอบหิว
เปิดรถด้วยเปิดรถหน่อยเปิดรถหน่อย
เปิดเร็ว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 
อีไหม
รอรับเลยรอรับเลยเดี๋ยวก่อนก่อน
อย่าเป็นพระเอกที่หลังอ่ะเล่นกับพวกพี่อ่ะอย่าเป็นพระเอกเว้ยเป็นพระเอกอะจบไม่สวยได้ยินป่ะเป็นพระเอกมันจะจบไม่สวยทุกราย
บอกแล้ว จบไม่สวยทุกลายไอ้น้อง
อยากเป็นพระเอกแน่เห็น
ของเต็มตัวจัดของเต็มตัวมากตอนเนี้ย
ใช่เหรอ
ของเครื่องใช้ของกินของเยี่ยเนี่ย
อุ้ยเราได้มาถึง200,000ไหมนี่ตอนแรกผมได้60,000อ่ะ
มีอ่ะมีอยู่อ่ะถึงได้อ่ะเพราะว่ารอบแรกผมได้ประมาณ10,000
ได้ยากันตันมาด้วยได้ยากันตันมาได้ยากันตันมา2
กว่าบาท
ขวดเฮ้ยหมอ3อยู่เว้ยพยายามดูหมอดีๆนะเราไปจกเขาเพลินอะไรอย่างงี้แม่งเกลียดมาแม่งแจ้งใบเราอีกนะ
ปล้นเพลินเกินห้ามใจอ่ะเนี่ย
ใช่
A few moments later.
เอ้ยนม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  คุกเข่าคุกเข่า คุกเข่า
อย่าเป็นนางเอกนะนางเอกจบไม่สวย พระเอกจบไม่สวยนางเอกจบไม่สวยนะ
อย่าเป็นพระเอกนะเป็นพระเอกจบจนไม่สวยทุกราย
มานี่ดิ มานี่ดิ มานี่ดิ
ปล้นเลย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 
ดีมากดีมากอุ้ยเงิน20,000
โอ้ยปล้นเลยเดี๋ยวมันเอาเพื่อนมาต้องหนีกันก่อน
เยอะมากอันนี้ของเยอะมากไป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 
โอ้เยอะมากเยอะมากยังปล้นไม่หมดเลยอันนี้ไปเป่าเวล2ประมาณ10,000 กว่าบาทไข่ขยี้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 ปีศาจโอ้โหนี่อีก10 อันเอาไปเลยเนื้อสเต็กวากิว
ไก่ขยี้เหรอไก่ขยี้ไข่อะนะ
ใช่ไข่ขยี้ปีศาจ เงินอีก10,000 กว่ายากันตันมีอีก
โอ้ยโอ้ย
แต่มันไม่ใช้ ไอ้ช้อปปี้คิดว่าเขาจะเกลียดเราทั้งเมืองป่ะช้อปปี้
ไม่เกลียดไม่เกลียดไม่เกลียดเราทำตามหน้าที่หน้าที่คนเราไม่เหมือนกัน
เนาะเรามอบความสุขให้แก่ทุกคน
ใช่ ทุกคนเรามันมีทางเลือกแค่นี้เว้ยจริงๆอ่ะ
ครับเลย ถูกไม่รวยก็จนไม่จนก็โจรมี3 อย่าง 4 อย่างอ่ะ
ถ้าทางเลือกมันเลือกได้ให้กูเป็นคนดีอ่ะ
คงไม่เป็นอย่างนี้หรอก
ประเทศนี้จะมีวายร้ายในหนังมันจะมีวายร้ายทำไมวะถ้าให้กูเป็นคนดีอ่ะ
ถูกบุ๊กมันเยอะจริงๆนะจุกอ่ะ
มันก็เรื่องนี้มันก็คงไม่มันอ่ะเอางั้นนะถ้าไม่มีสีสันทางเราอ่ะ
เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ บุ๊กมันเยอะอุ้ยได้เนื้อได้เนื้อได้เนื้อนี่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 อันนี้ประมาณ20,000อันนี้ประมาณ10,000 กว่า
โอ้โห
ส่วนเนื้ออันนี้ประมาณ30,000
โอ้โห
แค่ข้างทางไงก็อิ่มแล้วนะใครมาลองสัมผัสดูอะแค่มีอาวุธชิ้นเดียวเชื่อผมป่ะปล้นได้แล้วแต่ก็ต้องรับสภาพไม่ได้
ที่นี่ได้เนี่ยหมูได้นี่ใช่ปะ ใช่ปะ
A few minutes later.
เก่งมากคุกเข่ามา ไม่ได้
ลงมาคุกเข่าตัวหายไปไหน
เอ้าหายเลย
นี่ไง คุกเข่าไหม
นี่ไงบอกให้คุกเข่าไม่คุกไปบอกเขาอย่าเป็นพระเอก
อย่าเป็นพระเอกใครเป็นพระเอกเราจบไม่สวย
ผมมีบัตรนิวมีบัตรนิวมีบัตรนิวมาเก็บ พระเอกไหมเนี่ยเป็นพระเอกไหม
ครับว่าไงครับ
เขา เป็นพระเอกหรือเปล่า
ไม่เป็นครับไม่เป็นไม่เป็น
เออดีมากดีมาก
ไม่เป็นครับพี่ชาย
อย่าเป็นนะเวลาเป็นพระเอกอะโจรมันจำโอเคถือว่าเราต่างคนต่างอยู่โอเคนะ
ได้ครับได้ครับ
เห็นไหมเขาอยู่เป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอยู่เป็นครับคนดูอุ้ยผมได้มาเป็นแสนแล้วอะ
เบิ้มอ่ะรวยอ่ะ
จะบอกอย่างนี้บอกคนดูอย่างนี้ข้าวจานละเท่าไหร่นะ 2,000 10 จาน 20,000 100 จานเท่าไหร่
เอาไปขาย
200,000
ขายไหม
เก็บไว้กิน
ไม่ขาย
ดูดิแม่งโพสดิโจรกระจอกโอ้โหสุดยอด
ไม่ได้ แล้วมึงหมดตัวไหมแล้วมึงไปหาเมียหมดตัวไหม
มึงแบบร้องทุกคนอ่ะในทวิตอ่ะถ้าโดนปล้นไปอ่ะผมบอกให้คนดูถ้าใครโดนปล้นไปยิ่งแบบของเป็นแสนเป็นล้านอ่ะร้องเลยร้องเลยจริงๆโอเคครับคนดูเป็นยังไงกันบ้างครับกว่าจะได้แต่ละคนมันอาจจะยุ่งยากเพราะว่าตำรวจเยอะมากแล้วก็มาเร็วมากต้องทำอะไรให้เร็วคือที่แฟมนี่มันเป็นอะไรที่แบบยากมากครับในการปล้นใครดูไลฟ์สดผมก็น่าจะรู้ว่าปล้นยากจริงๆถ้าอยากให้ปล้นอีกก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยปล้นก็โดนแต่สาปแช่งอะครับแต่ถ้าผู้เล่นคนไหนที่อยู่แฟมอยู่แล้วนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับอยากออกปล้นก็ได้นะครับแต่ว่า รับสภาพแค่นั้นเองก็คือถ้าการเป็นโจรก็คือแค่โดนอุ้มบัตรประกันก็แสนกว่าบาทแต่ก็คุ้มกับการได้มาผมหวังว่าคลิปนี้จะมีโจรเยอะขึ้นนะครับลองทำดูได้ทุกคนมีสิทธิ์เล่นมันเป็นแค่เกมเล่นได้ตามสบายเล่นอยู่ในกฎก็พออย่าเป็นเหมือนผมผมนอกกฎตลอดเลยสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณจุกกู้นะครับที่เสียสละตั้งแต่เที่ยงยัน4 โมงเย็นปล้นกับผมรอหมอตำรวจจนครบอ่ะคิดดูดิไปแล้วครับทุกคนเจอกันคลิปหน้าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน